ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ครับ บ่มีอายุเด้น้ำหนัก <laughs> มาขายเสื้อทุกคนตอนนี้เสื้อแปดร้อยตัวนะครับมี pre-order มาแล้วแปด แปดร้อย แปดร้อยตัวนิดๆนะครับผม ยังไม่ได้ครึ่งทางกับเป้าปีที่แล้วเลยด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเราขายอะไรอย่างเนาะทั้งขายบัตรกลุ่มปิดทั้งขายบัตร แฟนมิตทั้งขายบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งขายของขาย แชมพูขายต่างๆบ่บ่ต้องสั่งอิหยังให้เพิ่นนั่นยากน้ำลายก็ได้นะนายเอาง่ายๆก็ได้
เรียนทหารนะ
นี่ โอ้มีหอดซอยจุติอ่ามีหอดซอยจุเอาอิหยังก็ได้ง่ายๆแบบ
ข้างล่างกันนี่ของกล้องด้วยครับเพื่ออยากกินเพื่อ
เออบ่บ่อันนั้นดอกบ่ให้เพิ่นยากนำหลายอย่าง ย่าน เกรงใจเพิ่น เห็นบอกว่าเจ้าของร้านเตรียมไว้มาไว้ถามเพิ่นนี่ ร้านร้านของพี่อ่ามีคุณทีวีบอก แม่นบ่เออแม่น อืม
แล้วตะกี้เราอยู่บัวขาวเว้ย
เอาเอาเอาย้ำ ย้ำวุ้นเส้นก็ได้นะย้ำรวมมิตรก็ได้ ไอ้ก็กิน หุ่นกำลังดีเด้อขอบคุณครับ อืม เกือบหลับแล้วแสดงว่าไม่ได้ปั่นวิวให้ใช่ไหมเนี่ย คือสิหลุดจากปีที่แล้วหลายแท้ สื่อเด้อผู้ใดผู้ท่านได้ซื้อมีสีดำแล้วก็สีแดง ให้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย สองตัวห้าร้อยบาทหนึ่งตัวสองร้อยเท่าไหร่ลุงวิทย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ จองแล้วจ้าเดี๋ยวกลับไทยจะไปใส่หน้าห้างสีม้าเดือนไหนครับเพื่อ ทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดนะสองตัวห้าร้อยบาทเสื้อใจเกินร้อย เข้าใจอยู่ช่วงนี้มันหลายอย่างนะแฟนคลับเราก็ไม่ได้ก็จะเห็นเห็นกันอยู่ว่าใครแบบซื้อมันก็สิเป็นกลุ่มบอยใหญ่บันไดนะครับที่จกจ่าย <laughs> สนับสนุนซื้อของอะไรใดๆต่างๆช่วย ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ภัทรการขอบพระคุณนะครับพี่